สวัสดีครับผมมินิออนทัวร์ครับ พาไปชิมกาแฟอร่อยๆแล้วก็ชม สถานที่บรรยากาศสวยๆครับ วันนี้เราก็ ออกแถวๆอยุธยาครับวันนี้ เดี๋ยวไปหาที่ ชิมกาแฟกันแล้วก็บรรยากาศดีๆหน่อย เดี๋ยวไปดูกันครับว่าวันนี้เราจะไปกันที่ไหน อากาศสดใสเลยครับ อากาศดีมากเลยครับเช้านี้ แดดแรงด้วย แต่เราไม่เคยถอยครับ เดี๋ยวเรา ไปดูกันครับว่าเราจะไป ร้านไหนกันดีวันนี้ แต่ที่แน่ๆก็จะอยู่แถวอยุธยาครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศครับเนี่ย เส้นนี้เส้นคลองเปรมครับ ยังสวยงามเหมือนเดิมครับเส้นนี้ สำหรับคนที่ชอบปั่นจักรยานนะครับ โอ้วันนี้ ดูสภาพอากาศครับดูสภาพเมฆหมอก จะรอดไหมครับเนี่ยวันนี้ฝนเนี่ย ใกล้ถึงที่หมายแล้วครับผมอีกประมาณสัก 7-8 กิโลครับ ก็มีเปิดใน Google ดูครับว่ามีร้านหนึ่งน่าสนใจ เดี๋ยวเราจะลองไปดู ร้าน River Tree นะครับ ที่อยุธยาครับเดี๋ยวลองไปดูแถวเสนา เราไปดูกันครับว่าบรรยากาศในร้านจะเป็นไงบ้าง นี่ดูครับดูเมฆดำมึนมาเลยครับ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าครับวันนี้ ครับตอนนี้ก็ใกล้ถึงนะครับ River Tree ครับ River Tree ใกล้ถึงแล้วครับ ก็มาดูกันครับว่ามันอยู่ตรงไหน น่าสนใจหรือเปล่า เจอแล้วครับเจอแล้วเจอแล้ว นี่ครับ River Tree เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ ครับถึงแล้วครับมีป้ายเล็กนิดนึงครับ ต้องใครมาก็ต้องสังเกตให้ดีนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในครับ มีอะไรน่าสนใจที่ River Tree กันมั่ง ครับตรงนี้ครับ ฟ้าถึงแล้วครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศที่ร้านกันครับ มาพร้อมกับฝนเลยวันนี้ มาพร้อมกับฝนเลย ครับมาดูบรรยากาศที่ River Tree Cafe ครับ ดูบรรยากาศในร้านครับ มีโฮมสเตย์ด้วยมั้งครับเนี่ยน่าจะมีโฮมสเตย์ด้วย บรรยากาศในร้านโอ้ตกแต่งได้ลงตัวครับลงตัว ครับบรรยากาศสวยเลยครับ ทำได้ร่มรื่นมากครับ มี ที่นั่งริมน้ำด้วย สวยเลยครับนี่น่าจะเป็น โฮมสเตย์ที่พักนะครับ สามารถค้างคืนได้นะครับเท่าที่ดูใน Google คือมีบริการอาหารเช้าด้วยครับ บรรยากาศ สวยเลยครับสวยเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝนตก
ครับ บรรยากาศดีเลยครับเนี่ยมีที่นั่งชิลๆสบาย มีซุ้มให้นั่งครับ บรรยากาศดีๆเลยครับไม่มีฝนปลอยนิดหน่อยครับนี่วันนี้ที่ผมมา พามาพร้อมกับฝนเลย ตรงนี้ครับ บรรยากาศดีเลยครับ ดูเมฆ ฝน บรรยากาศก็เป็นกันเองมากกว่านะครับ เราเดินไปดู ซุ้มฝั่งนี้บ้าง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เดินดูซุ้มฝั่งนี้บ้างครับแต่ละซุ้ม มีความเป็นส่วนตัวครับ ชอบนั่งตามซุ้ม อ่า ก็จะเป็นบรรยากาศโฮมข้างในก็เป็นโฮมสเตย์ครับ นี่ครับ น่าสนใจนะครับถ้าใครอยากมาพักแถวนี้ สวยเลยครับบรรยากาศสวยเลย วันนี้มีฝนด้วย สวยครับสวยสวยบรรยากาศดีเลย อากาศดีเลยครับ ใครสนใจก็มาได้นะครับ River Tree ที่ ใกล้ๆอำเภอเสนาครับ สวยเลยครับสวยเลย มาพร้อมกับฝนเลยครับวันนี้